ที่ผมและ พี่ก๊อฟ พี่วินพี่เจี๊ยบไม่สุภาพนะต้องขออภัยทุกท่านนะครับแล้วก็เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดนะครับควรมีผู้ปกครอง ให้ให้ค่ะ
เฮ้ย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 วัด
เสียงปกปักปกปัก
เฮ้ย
จะวิ่งมา
เสียงอะไรวะ ฮะ
เสียงกำลังกำลังเปิดประตูปัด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 ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้นไม่ใช่ทางนั้น
เฮ้ยประตูผมปิดแล้ว ผมออกมาผมปิดแล้วนะ เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยจริงว่ะเจี๊ยบ
ฮะ
ประตูผมปิดแล้ว ก็เอาละครับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
อ้าวก็
พี่ครับผมว่า
ปิดแล้ว
โอ้โหเจ็บ
ปิดทำไมล่ะครับ
ฮะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้เสียงจริงๆนะ
เออก็เสียงประตูปัดปัดปัด
เก็บเอามาปะประตูมาปะ
เอามา อิสลามก็ใช้ทูบเหรอ
เฮ้ยพี่เราก็ต้องไหวอยู่แล้ว
ไหว้ก็ไหว้ให้มันไหว้กันอิสลามใช้ธูปที่ไหนอะ
พี่พี่ก็ต้องไหวแล้ว
ครับขอบคุณครับพี่อาร์ตครับ
ขอบคุณมากครับพี่อาร์ตครับอ่าพอดีไลฟ์หลุดนะพี่นะไลฟ์หลุดมันก็เลย ผมไม่เข้านะดอกสอง จุดด้วยเหรอก๊อฟเอาอ่ะ
จุดด้วย
เจอปะเนี่ย
นี่จะเพจไหนมึงมาเล่นไงที่ บานเขาพังหมดเลยฮะ
เละเทะ เละเทะเลย
โอ้โห
แล้วดูดิเขาก็ยืนรออยู่นู่น
เฮ้ยใจก๊อฟมันเห็นจริงนะ
ตอนผมนี่อยู่ตรงนี้เลย
ไปยืนรอ
เออ
ฮะ
เฮ้ยเนี่ยไอ้วัดเสียงเหมือนเขาเฮ้ย
เสียงเท้าคน
ฮะ มึงรู้สึกนะ
รู้สึกคนเดิน
น่ะน่ะน่ะ เฮ้ย
ดูดิดูดิส่องไฟดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ส่องไฟดูดิส่องไฟดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ส่องไฟดูดิไฟหน่อยไฟอยู่ไหนไฟไฟฉายอ่ะ
ไฟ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  ไฟฉายฉาย
แต่ว่าไฟฉายอยู่ไหน
ฉายอยู่ใช่ปะ ฮะ
เฮ้ยใครครับ ใคร ใครครับ
เฮ้ยวัดในบ้านในบ้าน
รู้ในบ้านอะเสียงในบ้านอะคือคือไปเลย
เสียงจากข้างนอกนี่วิ่งเข้าไป
ใครครับ ใคร ผมถามว่าใคร
เออวิ่งเข้าไปถ้าเป็นคนก็ต้องเปิดประตูปะ
ไม่มัน
เอาไว้วิ่งทะลุประตูอะ
มันมันมันเล็กกว่าคน
มันเล็กกว่าคน
มันเล็กกว่าคนเสียงอะ ถ้าคนมันจะเสียงมันจะหนักกว่านี้หน่อย
ไม่ได้
อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรขาวๆเนี่ย
อะไรวะ อะไรของเขาวะ
เห็นไหมเห็นไหม
หมา
อะไรโต๊ะโต๊ะ
อ่า
เฮ้ยหมาหรืออะไรนู่นน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยหลบไปแล้วหลบไปแล้ว
เฮ้ยหลบแล้ว
หมากับแมวนั่น
เฮ้ยหลบหลบหลบจริงๆนะน่ะ เฮ้ยพี่ลองถอยดิ เฮ้ย
ไฟไฟอยู่ใช่ปะ
เออเจกี
พี่ดูทางนี้ดิ
ไฟอยู่ใช่ปะ
อ๋ออ๋อเสียงจากแสงจากต้นไม้ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยฟังฟังฟัง
เอ้ยนี่หมาหมา
อืม
แมว
อืม
เสียงแมว
เนี่ย
อ๋อนี่ไงแมว
แต่เสียงเนี่ยวิ่งออกมาข้างนอกเมื่อกี้ <laughs> แมวหรือหมา
เออเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะ
อ่ะจุดทูป
ตัวบอกก่อน
อันนี้เสียงนกอันนี้เสียงนก
นก
มีพูดดังนะผมจะได้พูดตาม
ไม่เอาไม่เอาผมไม่บอกใคร
ไปเลยครับไปเลย
เป็นปูน เดี๋ยวจะดังก็ไก่ตัวนึงแค่นั้นแหละ ไม่ยาก
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
อะไรกัน
รอเลย
อะไรขนาดนั้น
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัว ได้ยินแก๊กกับผมก็พุ่งเลยผมจะวิ่งแล้วตอนแรกอะประมาณ แก๊กตรงประตูอะ ประตูหลังอะ
คาใจเสียงเมื่อกี้ไว้วัด ฮะ
เสียงเมื่อกี้ชัดมาก
วัดมองใหญ่ ดูไปดูไหม
ไม่ดู
ทำไม
มันเหมือนอะไรขาวๆมันไม่ใช่เงานี่หว่าเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไอ้ที่เสียงแก๊กจากประตูเนี่ย เฮ้ยไอ้ไอ้ขาวตรงนั้นน่ะเห็นไหม
ไหนวะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาไฟออกเอาไฟออก เห็นไหม
ไหน
หลังต้นไม้อ่ะ
หลังต้นไม้
เมื่อกี้เนี้ยออกมาตรงนี้นะไม่ใช่ไฟนะ อันนี้ไม่ใช่ไฟนะเจี๊ยบส่งไฟไปดิ
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
เฮ้ยหายจริงเฮ้ยอันเนี้ยของจริงพี่ หายจริง
ฮะ
มีใครอยู่วะไหน
ต้นไม้ไหน เฮ้ย
ไอ้ปลาเชี่ยเลยวะ
ใครปาวะ
ไม่มีอะไรปลา
ไม่มีเลย
ไม่มีอะไรปลาเลย
ฮะ
เชี่ยขนลุกเลยดูดิ
ใครปาวะ
เชี่ยป่า
ไม่มีใครปลา
ปา
ไม่มี
กูถึงเฮ้ยไฟไฟอยู่ใช่ปะไฟดวงใหญ่อะ
เนี่ย ยังกำไว้สองอันไม่มีไฟอยู่มันก็มี
ไหนไฟไฟอะไฟไฟ
ไม่มี
ไม่มีอะไรในกระเป๋าอะเปิดอยู่เนี่ย เนี่ย
มีไฟโทรศัพท์พี่
เฮ้ย เชี่ย
ไฟนี่ไฟนี่ดูดิไฟปะ
ป่า
ไอ้ว่าไฟอยู่อ่ะเออไฟอยู่นี่เว้ย
ไม่มีใครปาหรอก
ป้าตาย
ผมเดินอยู่ละผมยืนอยู่หลังสุดไม่มีใครปาเลย
นี่นี่ไฟไฟนี่ ไอ้ไอ้ว่าไฟงานนะไฟแบบเนี้ย
อยู่ในกระเป๋าอะ ไอ้เชี่ยเสียงประตูลั่นว่ะเจี๊ยบ
อืม
อ่ะมึงถือ ไปเดี๋ยวไปเดินไปกู
เสียงประตูลั่นว่ะ
ไม่ใช่ประตู
เอาไฟไปด้วย
ประตู
ไหนไฟงานไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดกูไฟก่อน
ไปครับ
แต่ว่าฉันเองนี่นะ
ฉันเองแล้ววิ่งบาปป่าราบอ่ะ
ไปครับ
เฮ้ยไฟซูมไม่ได้เว้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยไฟดับไฟดับ
พี่เจี๊ยบเสียงคนเดินในบ้านว่ะ
ฮะ
เสียงคนเดินในบ้าน
ใช่เหรอ
เออ
ไปไปดูอีกรอบไหม ขี่คนลุกเลยวัด
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ผมเห็น
ฮะ
เหมือนมีคนเฮียมันเงาก็ไม่ได้แล้วเนี่ยเฮ้ยอ๋อวิน ฝาตู้เย็น ฝาตู้เย็นเออที่เขาขามาดูดิ เนี่ย
แล้วมันแล้วมันหลบได้ไง
ไม่รู้เนี่ยแต่ฝาตู้เย็นแน่นอน
ไม่ใช่แล้วฝาตู้เย็นมันออกมานี่ได้ไง
มันเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
มันมีอะไรอยู่วะ
อะไรวะมึงไปดูดิวะ
ผมว่ามีอยู่อ่ะมีตัวอยู่อ่ะ มีตัวอะไรอยู่แน่ ไม้เขี่ยนั่นก่อน ไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะ ไม่มีไม่มีไม่มี มีอะไร ฮะ อะไรนะ
เฮ้ย วัด
อะไรกัน
ตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหม
ใช่
กำแพงที่มันเป็นรูนะ
ไม่ใช่อยู่นู่น
ไม่ใช่เมื่อก่อนเรามาไม่มีกำแพงเป็นรูไหมอ่ะ
อยู่เออมันมีอยู่นู่นอยู่ไกล
แล้วมันเป็นมีรูได้ไงวะ
ไม่รู้
ก็ไปดีกว่ามั้ง
ฮะไปดีกว่า ไม่มีอะไร เหมือนเดิม เพิ่มเติมฮะ
ไปปิดไลฟ์ข้างนอกดีกว่ามั้ง
เพิ่มเติมออโจ้ด้วย อ่ะคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีนะพี่ราตรีสวัสดิ์ปิ้นไปไหน
ไม่มีนะ เฮ้ย
ไปไหน
รีบขนาดนั้นเลยเหรอ
รีบเกิดรีบเกิด
รีบขนาดนั้นเลยเหรออ้าวขอบคุณครับสำหรับ วันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับฝาก
ครับครับครับ
สำหรับกดไลค์กดแชร์นะ